เปิดเผยคำทำนาย หลวงปู่สวง คนดีมีศีลเท่านั้นที่รอด พญานาคบันดาลให้น้ำท่วม เผย ครูบาอาจารย์และเกจิดังหลายท่าน กล่าวไว้เหมือนกันว่าภัยพิบัติกำลังจะเกิดขึ้น จากกรณีตอนนี้ในกระแสโลกออนไลน์เนี่ยก็มีภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นกับโลกมนุษย์ของเรามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยเกี่ยวกับเรื่องอาหารข้าวยากหมากแพง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของไวรัสต่างๆนะครับ ก็โรคระบาดอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีประชากรเนี่ยล้มตายแล้วก็สูญหายไปจากโลกมนุษย์ค่อนข้างเยอะนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีนักวิชาการแล้วก็หมอดูแล้วก็เกจิอาจารย์ที่มีญาณวิเศษหลายท่านได้ทำนายถึงกรณีที่จะมีน้ำท่วมนะครับ โดยเฉพาะน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร นอกจากจะมีพุทธทำนายซึ่งเกี่ยวกับภัยพิบัติแล้วเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ทรงฌานหรือว่าผู้ทรงศีลทั้งหลายเนี่ยที่ท่านอย่างรู้กับเหตุการณ์ภัยพิบัติพวกนี้ รวมไปถึงหลวงปู่สวงผู้วิเศษแห่งภูตะเบงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่ได้กล่าวถึงเรื่องภัยพิบัตินะครับ หลวงปู่สวงท่านทรงละสังขารเมื่อปีพ.ศ. 2543 ก่อนหน้านั้นไม่นานท่านได้กล่าวถึงเรื่องภัยพิบัติเอาไว้ เหมือนจะเป็นการเตือนสติผู้คนให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม เพื่อที่จะรอดพ้นจากภัยพิบัติได้ ท่านกล่าวเอาไว้ว่าต่อไปนี้พ.ศ. 2554 คนเก่งอยู่ในเมืองไทย อยู่ที่ไหนก็ตามแต่ มุมไหนก็แล้วแต่ พ่อแม่ญาติพี่น้อง ไม่ต้องสู้กัน ไม่มีประโยชน์ เพราะจะเกิดภัยพิบัติ คนไม่ดีจะตาย ล้มหาย เดี๋ยวนี้น้ำทะเลตีข้างล่างได้ครึ่งโลกแล้ว ไม่ใช่แค่ครึ่งประเทศนะ ครึ่งโลกแล้ว หลวงปู่สวงท่านได้ต้องการเตือนให้ทุกคนเนี่ยหยุดแข่งแย่งชิงดี ลบราฆ่าฟัน เพื่อบอกให้ทุกคนรู้จักคำว่าหยุด รู้จักคำว่าพอ รู้จักการหยุดสร้างเวรและกรรม หยุดการสร้างวิบากกรรมทั้งหลายทั้งปวง อยากให้ท่านเนี่ยเรียกได้ว่าท่านอยากให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยู่กันอย่างสันตินะครับ อย่าอยากเป็นใหญ่มากเกินไปจนไม่เห็นหัวของคนอื่น อย่าอยากชนะซึ่งกันและกันมากไปนัก แล้วก็อย่ามีเวรมีภัยต่อกัน จะเป็นบุญเป็นกุศลต่อกันถึงจะมีทางรอดไปได้ ครั้งที่สองเนี่ยหลวงปู่สวงท่านมาเทศน์แล้วก็มาเตือนกับหลวงปู่ละไมนะครับ เป็นภาษาเขมรว่าพวกที่ทำลายศาสนาเนี่ยก็ไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะได้รับเวรกรรมวิบากกรรมอันยิ่งใหญ่นะครับ นางนาคเป่าน้ำน้ำทะเลเต็มไปหมด คำว่าให้ออกไปก่อนเนี่ยคือตายไปก่อนนั่นเองนะครับ ก็คือหมายความว่าพวกที่จ้องจะทำลายพวกศาสนาทำลายชาติบ้านเมืองข่มเหงรังแกผู้คนเนี่ยพวกบ่อน้ำเหล่านี้ก็จะ ตายหมดนะครับคนไม่ดีจะตายหมดนะครับหลวงปู่สวงท่านได้กล่าวไว้ว่าอย่างนั้นหลวงปู่สวงท่านว่าเทวดาจะเป็นผู้ตัดสินเจ้ากรรมนายเวรจะเป็นผู้ตัดสินที่หลวงปู่สวงกล่าวมานี้มีความหมายชัดเจนก็คือเมื่อปีพ.ศ. 2554 ครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมหาภัยพิบัติน้ำท่วมกรุงเทพในตอนนั้นนะครับก็เป็นเครื่องยืนยันเครื่องหนึ่งว่าหลวงปู่สวงเนี่ยท่านมีญาณวิเศษอันแก่ กล้าท่านมีญาณวิเศษอันแม่นยำท่านมีญาณวิเศษที่แน่ชัดมากๆนะครับเป็นภัยพิบัติทางน้ำเนี่ยทำให้น้ำท่วมวอดวายไปหมดนะครับคนหลายคนตายเพราะโดนน้ำท่วมนะครับ พญานาคเป็นผู้บันดาลน้ำนะครับใครที่ทำไม่ดีคิดไม่ดีกับคนอื่นคิดจะทำร้ายคนอื่นคนไม่มีศีลธรรมพวกนี้ตายหมดนะครับแผ่นดินจะเหลือไว้แต่คนที่ดีขึ้นนะครับพญานาคท่านจะรู้ว่าใครดีใครเป็นคนไม่ดีคนที่ดีท่านจะพยายามทำให้ไม่ตายหรือดลจิตบันดาลใจให้มีคนไปช่วยเขาเหล่านั้นนะครับเพราะพญานาคและเทวดาเนี่ยหมั่นรักษาคนดีมีศีลธรรมอยู่เสมออย่างที่คำโบราณกล่าวไว้ว่า คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ดังนั้นคนไหนเป็นคนดีมีศีลธรรมธรรมชาติและพญานาคก็จะรักษาคนคนนั้นนะครับสมคำทำนายดั่งที่หลวงปู่สวงท่านได้ทำนายไว้ว่าคนดีมันเป็นไม่ตายจะรอดนี่คือคำทำนายของหลวงปู่สวงซึ่งท่านได้เทศนาแล้วก็ได้พูดทำนายมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 มาแล้วนะครับท่านให้ทุกคนสังเกตดูเอาเองว่าหลวงปู่สวงเนี่ยท่านแม่นจริงไหมนะครับและเมื่อ ปี 2554 ท่านก็ทายได้อย่างแม่นยำไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลวงปู่สวงท่านมีญาณวิเศษนะมีญาณวิถีอันแก่กล้าท่านรู้ว่าพญานาคเนี่ยจะมาเป่าน้ำมาบันดาลให้เกิดน้ำตั้งแต่ช่วงแรกๆคือช่วงปี 2547 ถึง 2540 แต่ท่านไม่ได้พูดตรงๆว่าเป็นสึนามินะครับท่านหมายเอาว่าเป็นน้ำท่วมใหญ่ก็คือช่วงนั้นก็คือสึนามินั่นเองนะครับซึ่งเป็นน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ของ ชาวตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากๆนะครับหลวงปู่สวงท่านเล่าต่อไปครับว่า นางนาคเนี่ยบันดาลน้ำจากทะเลขึ้นไปบนฟ้าพอครบ3วัน3คืนน้ำเหล่านั้นก็กลายเป็นลูกเห็บพญานาคบันดาลให้ลูกเห็บตกลงมาลูกหนึ่งบ้างสองลูกบ้างลูกเห็บนี้มีพิษถ้าตกถูกใครจะตายไม่รอดพญานาคบันดาลให้ลูกเห็บตกลงมาใส่คนผู้คนจะตายระเนระนาดหลวงปู่สวงไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น ท่านจึงได้เตือนเอาไว้ล่วงหน้านานนับหลายสิบปีท่านไม่อยากให้คนตายมากขนาดนั้นท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหมดแล้วครับจะมีแต่คนดีเท่านั้นที่รอดคนดีไม่ตายหลวงปู่สวงท่านตรัสว่าเช่นนั้นถ้าคนไหนถือศีลห้าได้ครบนะครับก็คือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักทรัพย์ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดโกหกตอแหล และไม่ดื่มสุราเมรัย ซึ่งพูดกันตามตรงว่าข้อ 5 นี้อาจจะยากนิดนึงนะสำหรับคนที่มีสังคมเยอะๆ หรือคนที่ต้องเข้าสังคมบ่อยๆ หรือคนที่ มีเพื่อนฝูงเยอะๆเนี่ยข้อ 5 อาจจะยากนิดนึง บางคนเราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้เป็นคนดีเหลือเกิน คนคนนี้เป็นคนที่เยี่ยม คนคนนี้เป็นคนที่โคตรจะประเสริฐเลย แต่ทำไมคนคนนี้ถึงไม่รอดนะครับ บางทีเนี่ยศีลข้อ 5 ถือว่าสำคัญมากนะ เพราะบางคนไม่รู้นะครับว่าบางคนเนี่ยคนดีหลายๆคนเนี่ยที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยก็มักจะมีสังคม มักจะต้องเข้าสังคมค่อนข้างบ่อย ก็มักจะโดนบังคับให้ทำผิดศีลข้อ 5 ด้วยเพื่อนของเขาเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าเศร้าใจมากๆก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีศีล5ครบเนี่ยคนคนนั้นก็จะไม่โดนลูกเห็บนะครับ ต่อให้อยู่กลางถนนด้วยกันกับคนไม่ดี คนไม่ดีจะโดนแล้วคนดีเท่านั้นจะรอด เพราะพญานาคเขามองอยู่ เขาคอยช่วยเหลืออยู่ โดนบันดาลใส่คนที่ไม่มีศีลธรรมเท่านั้น คนดีจะไม่ถูกลูกเห็บเลย คนที่ทำร้ายคนอื่น คนที่ชอบ ทำไม่ดีต่อคนอื่นเนี่ยก็มักจะต้องโดนภัยพิบัติลงโทษอย่างแน่นอนนะ พวกนี้จะอายุสั้นแล้วก็ไปบังเกิดในขุมนรกต่อไป ซึ่ง โลกหลังความตายโหดร้ายยิ่งนักนะครับ คำพยากรณ์ของหลวงปู่สวงที่ท่านได้ตรัสแล้วนี้เนี่ยกำลังเป็นที่แพร่หลายมากๆนะครับ ไม่ว่าใครเนี่ยก็ต่างพิจารณากันนะครับ ว่ามันเริ่มเป็นเรื่องจริงแล้วนะครับ คือตอนนี้มีคนชั่วเต็มไปหมดนะครับ คนไม่ดีเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องไอ้นี่อย่างเดียวนะ การเมืองหรืออะไรอย่างเดียวนะครับ คือเรื่องทั่วไปด้วยนะครับ คนเราเนี่ยจ้องจะเอาเปรียบกัน จ้องจะ ทำร้ายซึ่งกันและกันนะครับ ข่มเหงรังแกกันและกันเนี่ยก็บางทีเนี่ยก็ถึงเวลาที่เหล่าเทวดาพญานาคแล้วก็เทวดาฝ่ายปราบจะต้องลงมาปราบมนุษย์เสียบ้างนะครับ ให้มนุษย์ได้รู้ว่าโลกที่เจ้าอยู่เนี่ยเจ้าเกิดมาเพื่อสร้างบารมี ไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ ท่านมาตักเตือนไว้ก่อนแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่กลับตัวกลับใจทันเนี่ยก็รีบกลับตัวกลับใจซะนะครับ สรุปแล้วในคำทำนายของหลวงปู่สวงในครั้งนั้นเนี่ยมีลักษณะเด่นๆก็คือข้อแรกครับ พญานาคเนี่ยได้เป่าน้ำทะเลในช่วงปี 2554 นะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์หลักนะครับ แสดงให้เห็นว่าปี 2554 เนี่ยถึง 2555 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีน้ำท่วมใหญ่อย่างที่ทุกคนได้ติดตามข่าวกันนั่นเองนะครับปี 2555 ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ พญานาคพ่นน้ำขึ้นฟ้าแล้วตกลงมาเป็นลูกเห็บ ซึ่งลูกเห็บนี้เป็นพิษนะครับ ใครโดนเนี่ยก็ถึงตายนะครับ คนไม่ดีไม่มีศีลธรรมเนี่ยไม่รอดนะครับ และข้อ3นะครับ ยังจะมีภัยพิบัติต่อไปอีกนะครับสำหรับคนที่ไม่ดีและไม่มีศีลธรรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หันมารักษาศีลห้าดูแลตัวเองดีๆนะครับ บางทีคนดีมีศีลธรรมแต่ไม่ดูแลตัวเองไม่ ออกกำลังกายไม่ดูแลสุขภาพไปใช้ชีวิตสุ่มเสี่ยง คนดีๆก็มีโอกาสโดนได้นะครับ ดังนั้นครับ ยึดหลักคำสอนข้อสุดท้ายของพระพุทธเจ้าไว้เสมอว่าอย่าประมาทจะดีที่สุดนะครับ ถ้าผู้ใดถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะผู้นั้นย่อมมีชีวิตรอดนะครับ อันนี้ก็เป็นคำทำนายจากท่านหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้อยากให้ทุกคนมีศีลมีธรรมนะครับ